เรามาต่อกันที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างครับ ทางด้านของควีนอลิซาเบธครับและทางด้านของเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ร่วมพิธีรำลึกถึงเจ้าชายฟิลิปครบรอบ 1 ปีสำนักข่าวเดลิเมลได้มีการรายงานครับ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรพร้อมด้วยเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ปรินซ์แห่งเวลส์และทางด้านของคาเมล่าดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์พร้อมทางด้านของเจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสเคทเธอรีนดยุคและดัชเชสแห่งแคมบริดจ์พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ของอังกฤษเสด็จมายังมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ในกรุงลอนดอนเพื่อเข้าร่วมพิธีร่วมรำลึกถึงเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระพระสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ซึ่งสิ้นพระชนม์ขณะพระชนมายุ 99 พรรษาเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2564 ในพิธีรำลึกถึงเจ้าชายฟิลิปครั้งนี้ครับมีแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญมาร่วมในงานกว่า 1,800 คน ส่วนใหญ่เป็นพระประยุรญาติในตระกูลของเจ้าชายฟิลิปรวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ระดับสูงจากราชวงศ์ในยุโรปขณะที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 พระชนมายุถึง 95 พรรษาทรงตัดสินพระทัยในท้ายที่สุดเพื่อที่จะเสด็จเข้าร่วมมาโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระราชวังวินเซอร์พร้อมด้วยเจ้าชายแอนดรูว์ดยุคแห่งยอร์กพระราชโอรสองค์ที่ 2 โดยใช้เวลาเดินทางกว่า 2 ชั่วโมงเพื่อเข้าร่วมพิธีรำลึกถึงเจ้าชายฟิลิปพระสวามี
ค่ะ
เนื่องจากว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 พระชนมายุมากแล้วถึง 95 พรรษาทรงมีปัญหาเกี่ยวกับการเคลื่อนพระวรกายจึงทำให้พระองค์ไม่สามารถเสด็จมาในงานใหญ่ได้ที่มีคนจำนวนมาก